น้องรถถัง
รถถังครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือวุ้นสีแดงมันเซ็ตตัวไม่ทันอะครับ แล้วก็วุ้นสีขาวอะผมเอาไปตุ๋นแล้วแต่มันไม่ละลายครับ
นี่ แครกเกอร์แตกหมดเลยนะครับ สำหรับสององค์ประกอบหลักวุ้นโดมครีมชีสมันยังไม่เนียนพอ ส่วนวุ้นสตรอเบอรี่ วุ้นไม่สุก
ส่วนแครกเกอร์ไม่อยู่ตัวเป็นทรงกลม สัดส่วนของเนยน่าจะไม่ถูกต้อง
การตกแต่งจานไม่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยตัววุ้นสตรอเบอรี่แล้วก็บนยอดโดมด้วย องค์ประกอบยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
ครับ
พี่เป้าเห็นถึงความตั้งใจของรถถังมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าครั้งนี้น่าเสียดายจริงๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมก็เสียใจครับที่ผมทำได้ไม่ดีพอครับ ถ้าผมคำนวณเวลาได้ดีกว่านี้มันอาจจะ ไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ขอแสดงความเสียใจกับรถถังและแอรี่ด้วยครับ ทั้งคู่ถือว่ามีฝีมือในการทำอาหาร แต่แน่นอนครับว่าทุกการแข่งขันจะต้องมีคนที่ชนะและคนที่แพ้
รถถังครับ ป้าเห็นรถถังอ่ะมีความพยายามมาโดยตลอด รวมทั้งแอรี่ด้วย พวกหนูทำได้เต็มที่จริงๆแล้วค่ะ แล้วหนูสองคนสามารถผ่านเข้ามาถึงสัปดาห์ที่แปดแล้วจงภูมิใจในตัวเองนะคะไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจเลยหนูเก่งมากพอแล้ว เหรียญนี้จะได้จำว่าหนูมาอยู่ที่นี่ด้วยความพยายามเต็มที่นะครับ ไม่เป็นไรเก่งแล้วลูก เก่งมากแล้ว
อยากบอกแอลลี่กับรถถังว่าเขาเก่งแล้วเขามาได้ขนาดนี้แล้ว ไม่อยากให้เขาหยุดทำอาหารหนูอยากให้เขาทำอาหารไปต่อไปแล้วก็มีความสุขค่ะ
MasterChef Junior ให้ประสบการณ์ในการทำอาหารกับผมครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอนเป็น MasterChef ผู้ใหญ่ผมจะมาอีกครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Haley Konya, H group.